ส้มเขาเจ้าเอิ้นส้ม
ทำส้วมบ้านเรา ผู้ไทยทำส้ม
กินข้าวอยู่ผาหมอกมิวายข้าวสวย โอ้ย กินหมดแล้วจั่งคิดพ้อ
ตะกี้ก็บ่ถ่าย
โอ้
อืม
ตะกี้ก็ลืม
มาถ่ายถ้วยก๋วยเตี๋ยวกินบ่หมดให้เขาเบิ่ง
กินจนหมด อีน้องออมกินบ่หมด <laughs> เอ้ย เอาแต่ร่องรอยก็ได้ดอก <laughs> นี่ล่ะร่องรอย
เบิ่งแต่จาน เบิ่งแต่จานมันเอา
เออ เบิ่งแต่จานเอาโลด
จานงาม
จานงามนี่ล่ะ กินข้าวสวย มาจากหยังเกาะวัดถ้ำโส้ม เออ
ทำส้วม
เออ แล้วก็มาเล่นผาหมอกมิวายว่าซั้น
มากินข้าวซื่อ
มาเล่นผาหมอกมิวายก็มากินข้าว นี่ล่ะกินแล้ว
อืม
โอ้ย ลืมโพสต์ให้เบิ่งเนาะ
อืม หิวหลายจนลืมคิดพ้อ
ตั้งแต่ว่า
หิวแรง
บัดคิดพ้อบัดคิดพ้อบัดกินแล้ว
คิดพ้อก็เหลือแต่ถ้วยเปล่า
อ๋อ อ้าวแซ่บแล้วล่ะหยังก็ได้
เราสองปีที่ผ่านมา
เสียบหน้า เสียบไฟนะ
เออไม่ไม่เสียบก็ได้เอาลงเลยก็ได้อ่า
เดี๋ยวให้หาอยากฟังเพิ่นเทศน์
อ่าไม่เป็นไรอ่าลงเลยอ่า อ่าเคยได้ยิน นี่แหละ โอกาสเข้าพรรษาไม่ได้มาทำบุญก็เลยจะมากราบนี่ เคยอยู่ด้วย
อยู่นี่หลายอยู่บ่ค่ะจักรูป
อยู่ด้วยกันสองลูก
เออแต่ละวัดเว้าซื่อดอกแต่ละวัดซุมื้อนี้น้อยน้อย
ไม่มีใคร น้อยไม่มีใครอยากบวช
แม่น มีหม้องผู้ข้าอยู่คือกัน
พระหายาก
น้อยนั่นมีสามหั้นก็ได้
มันคนเยอะอยู่ให้ไม่มีใครอยากบวช
แม่นค่ะถูกต้อง
บวชก็บวชจูงเข้าป่าช้าแค่นั้นแหละ
อืม
บวชหน้าไฟ เออ มันไม่ได้บวชเข้าพรรษา จะเป็นทิศก็ไม่เป็นเพราะกระเทิน
อืม
เอออยู่ท้องแม่เก้าเดือนยังอยู่ได้มาบวชสามเดือนบวชไม่ได้ เลยเลยไม่เอาเลยเราทีนี้ถ้าบวชเจ็ดวันสิบห้าวันให้ไปบวชที่อื่นเลยไม่ไม่เอามันยากเป็นภาระดูแลสอนก็เพื่อจะได้พอแรง อืมก็เลยให้ไปบวชข้างล่างเลย ถ้าพรรษาเออรับให้ เดี๋ยวนี้มันเร็วเอาแบบง่ายๆแล้วเนี่ยแบบเรียนแบบพวกนี่แหละบริษัทเขาเวลาลาบวชสิบห้าวันเจ็ดวันเนี่ยพวกราชการก็เอากับเขาด้วยเนี่ยมันลาได้อยู่สามเดือนเขาให้อยู่แล้ว พวกราชการหยุดได้เขาก็กรณีพิเศษ เดี๋ยวนี้ว่าอยากเรียนแบบพวกบริษัทกับเขา ก็เลยไม่อยากบวชเข้าพรรษาเลยพระขาด
ส้มเขาเจ้าเอิ้นส้ม
ทำส้วมบ้านเรา ผู้ไทยทำส้ม
กินข้าวอยู่ผาหมอกมิวายข้าวสวย โอ้ย กินหมดแล้วจั่งคิดพ้อ
บางทีก็บ่ถ่าย
โอ้
อืม
ตะกี้ก็ลืม
มาถ่ายถ้วยก๋วยเตี๋ยวกินบ่หมดให้เขาเบิ่ง
กินจนหมด <laughs> อีน้องออมกินบ่หมด <laughs> เอ้ย เอาแต่ร่องรอยก็ได้ดอก <laughs> นี่แหละร่องรอย
เบิ่งแต่จาน เบิ่งแต่จานมันเอา
เออ เบิ่งแต่จานเอาโลด
จานงาม
จานงามนี่ กินข้าวสวย มาจากหยังก็วัดถ้ำโส้ม เออ
ทำสวม
เออ แล้วก็มาเล่นผาหมอกมิวายว่าซั่น
มากินข้าวซื่อ
มาเล่นผาหมอกมิวายก็มากินข้าว นี่ล่ะกินแล้ว โอ้ย ลืมโพสให้เบิ่งเนาะ
อืมหิวหลายจนลืมคิดพ้อหิวแรง
ตั้งแต่ว่า <laughs> บัดคิดพ้อบัดคิดพ้อบัดกินแล้ว
คิดพ้อก็เหลือแต่ถ้วยเปล่า
อ๋อ อ่ะแซ่บแล้วล่ะหยังก็ได้
อืม